Z T V.
วีคูล ประเทศไทยฉลองความสำเร็จครบรอบ สามสิบ ปี ในคอนเซปต์ All New V Cool พร้อมเปิดตัวฟิล์มรุ่นใหม่ล่าสุด V Kool Black xEV ที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกของโลกมีให้เลือก สาม รุ่น โดยออกแบบให้เหมาะกับยานยนต์ยุคใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีขั้น Advanced Nano ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ให้ประสิทธิภาพการป้องกันความร้อนสูง ด้วยเทคโนโลยีการกระจายความร้อนเมื่อติดตั้งกับกระจกรถยนต์ พร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ในการป้องกันรอยขีดข่วนบนฟิล์ม ช่วยปกป้องชั้นฟิล์มให้มีความคงทนสูงติดตั้งได้ง่ายขึ้น ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี ปีนี้จึงเป็นปีที่ วีคูล พร้อมจะมุ่งมั่นเดินหน้า รุกขยายตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ความมั่นใจต่อองค์กร ผู้แทนจำหน่าย พันธมิตร และที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าทุกคน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนตลอดมาค่ะ